หยังหยัง
อยู่เฉยดิ
มากี่คนอ่ะ
นั่งลง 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 นั่งลง
จะรถ
เจอรถ
เดี๋ยวไปส่งที่ไหน
บอกให้ชื่อ
อ๋อผมไปส่งที่นี่ไอ้นี่มันไม่ได้ครับไปไปไปปลายไปได้
ที่ไหน ตรงไหน
ไปปลายไปได้
ตรงไหนอ่ะ
ที่พาเข้าไปน่ะ
ไป ไปไปที่ไหน
ไปปลายนะครับ
ตรงไหน
อันนี้มันมันมีคนมารับส่งต่ออย่างช่วงครับ
เออตรงไหนไปส่งตรงไหน
ไปส่งระหว่างทางครับหมูหมูหมูกับผมก็ไปส่งระหว่างทางมาได้ ระหว่างทางมาได้ผมก็หมูไปมาครับต่อ
เออไม่ไม่ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่ตรงไหนตรงไหนพูดถึงอ่ะ
ก็ระหว่างทางก่อนระหว่างทางระหว่างอันนะมันบ้านเอบ้านอะไรบ้านอะไร
แม่เติงเหรอ ปางแปกเหรอ
มัน
น้ำลินเนี่ยเหรอ
ไอ้นี่แหละผมผมหมูจักนะมันอันนั้นก่อนถึงอันนั้น
เลยกิ่วลมไปก่อน เลยลงไปก่อน
ครับลงมาเนี่ย
เลยกิ่วลมไปก่อน
ครับ
แล้วเลี้ยวเข้าทางป่าไม้เลี้ยวซ้ายมือ
หมดแล้วระหว่างจอดระหว่างทางมาได้ครับ
อ๋อ
จอดระหว่างทางมาได้
แล้วเขามารับ
ครับ
ไม่รู้ใครมารับ
หมูหมูจักผมเคยบูจักเขาเยอะมาได้ผมแค่ผมกับหมูนี่ผมแค่รับจ้างขนรับจ้างขนมาได้ครับ
อ่าฮะ
รับจ้างกับคนก็
ฮะ
คนก็
คนหามาได้
แล้วรถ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 แข่งกันนี่เหรอ
ฮะ
รถติดเสียมีแข่งกันนี่เหรอ
ผมมีมีคันเดียวนี่ผมมีคันเดียวนี่
นั่นมันคุยโทรหาแล้วที่
บาผมคนเดียวเนี่ยผมไม่ได้โทรหาเพราะผม
ซ้ำมีไหน
คนจำผมมาครับผมคันเดียวครับผมมาคันเดียว
โทรศัพท์มีไหน พูดถามตอบ โทรศัพท์มีไหน
เขารู้หมดแล้ว
นู่นครับ
อ่าโอเคแล้วใครใครโทรให้มารับตรงนี้
มันมันมีคนที่คนที่
ชื่อชื่อชื่อ
ต่อนู้นมาครับ
รู้แล้วล่ะชื่ออะไรจะได้ตรงกันไหม
ผมไม่รู้จักชื่อเขานะเขาชื่ออะไรเมื่อเขาโทรเขาโทรมาเขาไม่บอกเขาไม่เคยบอกชื่อผม
อ้าวเราจะไปส่งที่นู่นใช่ไหม
ครับเขาโทรบอกชื่อแบบ ส่งที่บ่ได้ส่งที่ที่ ส่งที่ระหว่างทางบ่ได้
อืม
ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้จักแต่ละคนที่ผมเขาจ้างนี่เขาไม่เคยบอกชื่อผมผมรู้จักชื่อเขาหรอกครับ
อืม
ที่ผมเขามารับเขาก็แค่ให้ผมค่าจ้างไปส่งทาง
ไม่น่ายังไง
ดีๆจิ้มเออ
รถกี่เลยเนี่ยคันนี้นี่
ว่านครับ
มีว่านครับเตียวมาเราจะได้
เดียวครับ
ใช่ก็ที่ที่ว่า คู่ครับ โอเค มีเนาะถ้าตังค์ที่หาว่าถ้าไปจะมีดูคิงไว้ก็คือเมีย ขายรถวัดเรา
มีอะไรครับ ของพิษไม่มีมีพิษดีผมอ่อนคนเดินนะ ที่เมียห้อง อย่าดมไปนะ
ลาดลาดมาซื่อ
ไม่กินครับ
ๆลาด
ไม่เคยกินครับ
ลาดมาซื่อ
ครับผม
คุณนี่
รับรองครับ ครับผม
มันผิดคุณนี่
ผมรับรองเลยครับผมเคยเรื่องของผิดกฎหมายครับ
ๆมันคือที่
ยาไม่อยากกินให้ผมกินครับ
อันนี้ผิดเหรอนี่ปลาคุณเลย
ผิดอันนี้ครับ
อ๋อ
อันนี้ผิดอยู่
จะไปถึงกี่โมง
ชั่วโมงครึ่งครับ
ใช่ว่าถ้าออก
เขาออกเจ็ดโมงก็หมอกแปดโมงครึ่งครับ
ครั้งที่แล้วออกกี่โมง
แปดโมง
ครั้งที่แล้วออกแปดโมงถึงประมาณเก้าโมงครึ่งครับแค่นี้บอกหรือยังบอกเขาแล้วนะ
บอกแล้วครับ
บอกกี่โมง
ผมว่าเพื่อผมดูว่าผมจะโทรบอกครับ อ๋อครับ ได้เอากับแปดก็ก่อน
โอเค
ได้เริ่มไปนี่มามาได้มาได้ลาเนาะ
ครับไม่บอกครับ
อันพอได้อยู่สักคำ
มันจะไปเลยนะครับ
สักคำมามามาต้อง